สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับกลุ่มเปราะบางนะคะ หรือว่ากลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่ากลุ่มเราชนะเดิมที่ได้เงินช่วยเหลือผ่านบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับเงินในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อเติมเข้าให้ในบัตรประชาชน สาม เดือนนะคะ หลายๆคนอยากจะรู้ว่าเราจะต้องลงทะเบียนใหม่ไหม คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและจากเมื่อวานนี้นะคะที่ทางมติครม.ได้มีออกมาแน่ชัดแล้วนะคะว่าจะมีการเติมเงินในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อให้ สองร้อย บาทต่อคนเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ สูงสุดก็คือ หกร้อย บาท ซึ่งตรงนี้จะได้ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมหรือว่าผู้ที่อยู่ในกลุ่มบัตรประชาชนนั่นก็คือกลุ่มเปราะบาง กลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่าที่เราเรียกกันว่ากลุ่มเราชนะเดิมที่เคยได้รับเงินช่วยเหลือผ่านบัตรประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนแก่ผู้สูงอายุทุพพลภาพผู้ป่วยติดเตียงตรงนี้ได้รับทุกคนแน่นอนนะคะ ทีนี้มีหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าแล้วคนที่อยู่ในกลุ่มบัตรประชาชนตรงนี้จะต้องมีการลงทะเบียนใหม่ไหมเพื่อที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ สองร้อย บาทตรงนี้คำตอบก็คือไม่จำเป็นต้องมีการลงทะเบียนใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวทางรัฐบาลจะมีการเติมเงินเข้าให้ในบัตรประชาชนเหมือนที่เราเคยใช้กันตั้งแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคม หกสี่ จนถึงธันวาคม หกสี่ ที่จากเดิมเราก็เคยได้รับกันมาแล้วนะคะรอบนี้ก็จะได้รับเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าจะได้รับเพียงแค่ สองร้อย บาทนะคะ จะมีการเติมเงินเข้าให้ในบัตรประชาชนก็คือวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หนึ่ง มีนาคม แล้วก็ หนึ่ง เมษายนนะคะ ระยะเวลาการใช้ สาม เดือน เพียงแต่ว่าเงิน สองร้อย ตรงนี้จะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนะคะ หมายความว่า สองร้อย บาทแรกที่จะเติมเข้าให้ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เราก็จะต้องใช้ให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ จะไม่สามารถทบไปในเดือนมีนาคมได้ เพราะฉะนั้นก็คือทุกคนที่อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิม รวมถึงกลุ่มเปราะบาง กลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่ากลุ่มเราชนะเดิมที่ได้รับเงินช่วยเหลือผ่านบัตรประชาชนตรงนี้ จะได้รับการเติมเงินในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อ เพื่อที่จะนำไปจับจ่ายใช้สอยได้เลย เพียงแต่ว่าไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมานะคะ และไม่จำเป็นต้องมีการลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวพอถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็สามารถไปรูดซื้อสินค้าได้เลยค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะนายก็ได้นำคำถามที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาเพื่อมาแจ้งให้ทราบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ